ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Autoscope วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ SUV สายหรูสายลุยที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก นั่นก็คือ GWM Tank 500 รุ่นปี 2025 รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการทั้งความหรูหรา ความแข็งแกร่งและสมรรถนะที่พร้อมใช้งานได้ทุกสถานการณ์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Tank 500 ให้ความรู้สึกบึกบึนและทรงพลังตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูดุดัน ไฟหน้า LED ดีไซน์ทันสมัยช่วยเพิ่มความหรูหราและการมองเห็นที่ดีในเวลากลางคืน เส้นสายของตัวรถดูแข็งแรงชัดเจนสื่อถึงความเป็น SUV สายออฟโรดอย่างแท้จริงล้ออลลอยขนาดใหญ่ซุ้มล้อที่โดดเด่นและความสูงจากพื้นถนนที่เหมาะสมทำให้รถคันนี้ดูพร้อมลุยทั้งในเมืองและนอกเมือง หลังคาพาโนรามิกซันรูฟช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งและภาพลักษณ์ระดับพรีเมียมให้กับตัวรถ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความหรูหราอย่างชัดเจน เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงให้ความนุ่มสบาย รองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งพื้นที่ภายในกว้างขวางเหมาะกับการเดินทางไกลแผงคอนโซลมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลให้ข้อมูลครบถ้วน ระบบปรับอากาศแยกโซนเบาะหน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ และไฟ ambient light ช่วยเพิ่มบรรยากาศหรูหราให้กับห้องโดยสารโดยรวม ด้านสมรรถนะ GWM Tank 500 รุ่นปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรแบบไฮบริดให้พละกำลังที่ตอบสนองดีทั้งในเมืองและทางไกล จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้การขับขี่มั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบทางลื่นหรือเส้นทางออฟโรดระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาอย่างดี ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแรง ในเรื่องของราคา GWM Tank 500 2025 ถูกวางตำแหน่งไว้ในกลุ่ม SUV Premium โดยมีราคาประมาณ 4.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับตลาดและรุ่นย่อยเมื่อเทียบกับออปชันเทคโนโลยีและความหรูหราที่ได้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่มองหา SUV ขนาดใหญ่ที่ครบเครื่องทั้งความสบายและความลุย หากคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานได้ทุกวันและพร้อมสำหรับการผจญภัยแทง 500 คือรุ่นที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ